เราร้องอะไรก็ได้
อย่างน้อยก็ทำให้เราได้
อย่างน้อยก็ทำ
กล้องกลางมันเอียงนะป๊อป
take take take
อุ้ย มีนสวยขึ้นเยอะเลยเนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่
อ๋ออยู่บน
ตลกนะเราอ่ะ
ไม่แก้อะไร
ตลกนะเราอ่ะ
ปัดอยู่ใน position ที่สุ่มเสี่ยงด้วยที่สุ่มเสี่ยงด้วยนะ
พอได้นะ
เหมือนจะหลับปอเหมือนจะหลับ
ดูเบนดูเบน
ผมว่าได้ take หลังๆแล้วไง
ไอ้นี่ก็จะหลับเหมือนกันปั๊บ
ดูเบนในกึ่งง่วง ทุกคนดูง่วงหมด
ชีวิต น้องนัตตี้ไงหน้าสดใสอยู่เลย
ตี้สดตลอดไอ้นี่น้ำแข็งก็จะหลับเหมือนกันนี่ต้องได้ take หลังจริงๆด้วยนะ
ต้องได้ take หลัง เออว่าแต่เขาดูอย่างนี้แล้วตาง่วงหลายคนนะ
โรยโรย
ไม่หรือภาพมันไม่ชัด
ปิดยังไงอ่ะ
โอ้ยเพิ่งเห็นรองเท้าที่ บอสใส่
พี่นั่งนี่ก็ได้นะ
งั้นพี่บังไว้ให้ผม
สวยดีนะ
ตัวนู้นยังรู้สึกว่าตัวนู้นยังไม่ได้ไว้
อันนี้
บอสบอส
โอ้โห
นั่งได้ค่ะ
เหมือนบิ๊กแบง
เห็นด้านหลังไหม
เห็นเป็นกล้อง
ลองว่าลองขึ้นอีกขึ้นต่ำเลยมันไปสองเนี่ยสองยัง
ที่ต่อต่อใช่ไหมพี่ปั๊มต่อ
ขยับฝั่ง
เออที่ต่อจิ๊กซอว์ไอ้ยต่อจิ๊กซอว์รูปรูปเลยนะ
พี่เป็นพี่ต่อเป็นแรด
เหรอ
ปั๊มเป็น
ดูไม่จบ ถามอะไรมาก็ตอบไป เออพี่ชื่อเพลงเกาหลีอ่ะ
อืม
เขามีถามปะพูดถึงปะ
พูดถึง
ตอนนี้เขาใช้ชื่ออะไรอยู่
เพลงกว้างได้แล้วพี่ได้
As Ever ปะ
อะไรวะเพลงไหน
พี่เคยฟัง
เออพี่ผมว่า
เพลงอะไร
เนี่ยมีพูดถึงใช่ปะพี่เอกบอกมีปะ
พี่เห็นคำว่าเกาหลีพี่เลยรู้ว่า
อ๋อแต่ไม่มีฮะโอเคถ้าไม่มีก็ดีแล้ว
หมายถึงอะไร
ทำไมเหรอ
พี่บังอีกนิดเนี่ย
มีปัญหาเรื่องชื่อเพลงนิดหน่อย
เพลงไหนเพลงที่ในคอนเสิร์ตอ่ะ
ป่าไม่คอนเสิร์ตเพลงอีกอันหนึ่งไม่เกี่ยวเรียกว่าพูดถึง
ไม่ใช่ อันนี้พูดถึงเพลงในคอนเสิร์ตแล้วกัน
โอเค
ในคอนเสิร์ตปุ๊บร้องเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าอะไรนะ
เราอยู่
เฮ้ยงั้นขอนิดนึงขอแบบเออไม่ต้อง
ไม่รู้ว่า
เอ๊ะ
ใช่เหรอ
เกาหลีเป็นเมืองขึ้นไทย
แล้วอยู่ร้องไงอ่ะ
โอ้อ้าว
ทิว
มองก็
คุยกับกล้องถ้าจะพูดกับกล้องพูดกับกล้องนี้นะ
ครับ
พี่หัวเลนเข้า
Be okay
ต้องถอย
โอ้เสียง
โอเค
Be okay
ไม่มืดไปที่อะไรเงี้ย
ดู
อะไร
ชอบกล้องวิดีโอ
สรุป
ไม่ผมกำลังจะซื้ออยู่กล้องวิดีโอ
รูปน้อง Natthew ออกมามีแต่มือพี่
อันนี้ดีไหมครับกล้องนี้ดีกล้องนี้ดีไหมครับกล้องนี้
เราจะซื้อ
มันมีแคนนอนแคนนอนใหม่
อันนี้3.4
แคนนอนอะไรก็ไม่รู้
อันนี้4 F 4
ขึ้น34
34แล้ว
ขึ้นไปอย่างนี้
ขึ้นเป็น4เลย
ให้มันได้28แล้วพี่ลดลงมาเหลือ34
2
เมื่อเช้าว่า
28แล้ว
28
แล้วลดลงมา34
จัดไม่ทัน
ได้ไหมมันจะมาทีละขึ้นเธอตอบอ่ะ
เราอยู่ดีมาถก
นะโอเคพี่
หรอ
โอเคพร้อม
ไม่ว่างค่ะอย่างนี้
ไม่ได้ตื่นยังเนี่ย
เดี๋ยวพอตอนเริ่มรายการรบกวนหยุดถ่ายรูปนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเสียงเข้านะครับ ตอนนี้ตอนพอ take พอ cut แล้วก็ถ่ายได้เต็มที่เลยครับ
Natthew ถึงแล้ว
ทีนี้เดี๋ยวตอนเข้ารายการเดี๋ยวรบกวนตบมือด้วยนะครับ
เตี่ยอะไรเนี่ย
พร้อมครับ
อ้าวจะเริ่มถ่ายนะครับ
ตี
คือกล่าวว่าถ้า late จะได้ late ใช่ไหม
ตีเพิ่งตื่น
โจมีโทรศัพท์
Natthew มาหรือยัง
มีครับเอาออกไปใช่ไหมครับ โอ้แล้วกัน
เฮ้ยเข้าไว้ข้างหลังเนี่ย มันจะกวนไปเลยป่ะครับ
สาว
กวนสัญญาณครับกวน
มาเลยดูเดี๋ยวมันตุ๊บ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 
กวนสัญญาณมาครับกวน
เปล่าพี่
โจมีของแน่